ข่าวที่ทำให้คนกับขันกัมพูชาสร้างข่าวลวงเพื่อความได้เปรียบนี่คือจุดที่คนใกล้จะพลาดในเรื่องการเจรจาสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งมีการประสานงานโดยมาเลเซียและมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นสักขีพยานมีข่าวออกมาว่ากัมพูชาได้กำหนดเงื่อนไข 9 ข้อแต่นี่คือจุดที่คนใกล้จะพลาด นายสีหศักดิ์พวงเกตุแก้วออกมาชี้แจงว่าไม่เคยมีเงื่อนไข 9 ข้ออย่างที่อ้างและเตือนให้ระมัดระวังในการให้ข่าวที่อาจทำให้เกิดความได้เปรียบต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นายสีหศักดิ์ย้ำว่าไม่เคยมีการพูดคุยเกี่ยวกับเงื่อนไขแต่เป็นการตกลงกันว่าจะดำเนินการอย่างไรเพื่อคลี่คลายปัญหาโดยเฉพาะ 4 ปัญหาหลักที่ได้แก่ 1. ลดการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักจากพื้นที่ชายแดนสู่ที่ตั้งเดิม 2. เก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บ 3. ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ 4. แก้ไขปัญหาการรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยนอกจากนี้ยังต้องหารือกันในระดับ GBC เพื่อนำแผนงานไปสู่การปฏิบัติ แต่ที่น่าสนใจคือทำไมข่าวเหล่านี้จึงออกมามีเป้าหมายอะไรหลังจากนี้นี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งคุณคิดยังไงกัมพูชากำลังพยายามสร้างความได้เปรียบหรือเปล่าหรือเป็นเพียงความเข้าใจผิดมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ดูสิ